สวัสดีครับผมสวัสดีครับก็อยู่กับแม็กคันเร่งจมครับผม วันนี้ก็โอ้โห โอ้โห ควันน้ำปืด
อะไรอ่ะควันดำ
งูไงกุ๊บพี่น้อง
วันนี้เราก็
โอ้ดูคันนี้นะ
มาดูแข่งรถ
จอด มาดูแข่งรถตรงนี้ก็ เป็นสนามของอะไรนะชื่อว่าอะไร
สนามแข่ง
เทพนคร ใช่ไหม สนามเทพนครโอ้ดูคันนี้
ธัญรัตน์
ซีดี7โอ้ สวยอะ รถเยอะครับผมรถเยอะเยอะมาก ส่วนมากจะเป็นรถบรรทุกนะครับผมเยอะมากเลย เฮ้ยรถอะไรเงี้ยมึง
รถไฟ
รถมีแต่พวกภาคอีสานเยอะเหมือนกัน
ติดกล้ามแต่งกันนะทำไมวะ
นั่นไงคันสี
อีสานใต้ดำแต่งก็มาอะไรเงี้ย โอ้ดูรถ สุดยอดจริงนะ เดี๋ยวเข้าไปในงานครับไม่รู้ค่าบัตรเท่าไหร่
150
ตอนนี้
หาที่จอด
น้ำ โอ้ น้ำนองเลยครับผม โอ้ห่างย้ายเยอะแยะเลย ห่างโรเบต พวกนี้มันเอาไปวิ่งดินมานี่พวกนี้
นี่ไงสวยดี สวยเนาะตัวนี้
ไว้
เนี่ยตัวจี๊ดอะตัวจี๊ดอะ
นี่ไง
เนี่ย
มอเตอร์อะ
เนี่ยเด็กกามาดูดิ
นี่จะตัวสวยๆเลย
เฮ้ย
ล็อกกี้ครับ ต้องหาที่จอดครับผมหาที่จอดยากมาก
เนี่ยดู
อะไรอ่ะ
มีโซ่ประดุก
ไฟหน้าไม่มีปัญญาซื้อแพงชิบหายไฟหน้า
อู้ดูอะ ดูอะอู้ อันนี้
เนี่ยท่อต้องอย่างนี้5 นิ้ว
นี่มันต้องแบบท่านี้ใช่ไหม
ท่อ5 นิ้ว
ช่วงนี้กำลังร้อนนะ ร้อนมากโอ้
ยังไงข้างหน้า
เด็กกามาเด็กกา
มองไหนเนี่ย
นี่
เก่าเด็กกา
ใครเอ่ย
หกล้ออย่างนี้ฝาท้ายกระบะ
หกล้อเหรอดูหกล้อ
อู้ดูหกล้อนะ
ไม่เราก็เข้ามายึดเฉยๆเรากลับไปใส่ที่เดิม
นี่ครับหกล้อครับผม
สวยอ่ะคันสีน้ำเงินก็สวยเนาะ
นี่อันนี้แน่นอนเลยคันนี้สวยแน่ มาเนี่ยคลาสสิก
หกล้อ
อ๋อไอ้นี่เห็นลงยูทูบผม
ไอ้รถทหารมีเนี่ยหน้าหนูอ่ะ
เป็นรถทหาร
ไม่รู้เครื่องเท่าไหร่ครับโอ้
นี่เด็กกา
เดก้า
กา
320
ดูกระแต่งเนี่ยดูกระแต่งเด็กกาเนี่ย
นี่ไงมันใส่กันนี่แต่สวย
320นะครับผม วัยรุ่นสายรถบรรทุกต้องมานะ
นี่ ล่างเนี่ย
งานนี้เลย สุดยอด
เนี่ยข้างหน้าเนี่ยกล้า
นี่ไอ้นี่เท่ว่ะ
เดก้า
ถ่ายรูปสวยๆไปแต่ง
ที่ปัดน้ำฝน
เออ
โอ้โหไม่ต้องถ่ายรูปลงแค่นี้ทำยากอ่ะ
เนี่ย
โอ้หกล้อหกล้อใครน้อยเนาะ
อุ้ยท่อไม่ออกนู่นเลยนะออกก็สี่อ่ะ
เขาเรียกว่าวนท่อนะครับตัวนี้ นี่
สวยจริงเลย
เดก้า นาเลด อันนี้เขาน่าจะเอามาแข่งนะเนี่ย เดก้าตัวนี้อูสวน มะพร้าวโอ้ บ้านเศษเหล็กอ๋อนี่น่าจะขนเศษเหล็กนะพวกนี้ วิ่งเศษเหล็ก จอดมึงไหนเนาะหามึงจอดยากแทนลูกพี่
อันนี้ได้ไหมไม่ได้
บอลไหน
โอ้ยสนามเล็กเดินก็ได้
เออ
นี่ครับ
โอ้
ให้ไปจอดข้างหลังๆอ่ะ
บอกสนามแข่ง circuit ใหญ่ไปเยอะแยะ เนี่ยเด็กก้าเลยคนว่าเป็นเด็กก้า
อู้เด็กกาไหมดูเด็กกาดิ เอามาแข่งเลยนี่ปั๊มติ๊กปั๊มตึกมีหมดอะ เอามาแข่งเลยดูเลย
แก้มไปชุบดีกว่าอันนี้ก็ชุบชุบพลาสติกนั่นนะ
เครื่องอะไรเนาะใหญ่ด้วย
ดูใส่ลิกุเลตด้วยนะ
เลกูเลต
แต่ละหล่อ
โอ้นี่จะรถแบบสุดยอด
เฮ้ยนั่นคันนี้ไม่เด็กก้าดิ240
240
คันสีเลียวไม่เห็นนะ
โอ้โห มาตัดอย่างนี้เลย
คันสีเลียวไปเนี่ยเอามาครอบ
อันนี้ไม่ได้รถใช้งานนะครับจะเป็นรถเอามาแข่งโดยเฉพาะ
ไม่ใช่ไม่แข่งกันตัวนี้รถ
ดูหน้าวัวไม่ได้ใช้งานเลยครับ ไม่ได้ใช้ได้อะไรเลย
240เนี่ยมาร์คด้วย
ถ้าใส่
ไปแข่งอะไรดูถังน้ำมันไล่เบานะลูกติดเดียวมันให้มันหนัก
เหล็ก ใช่ครับอันนี้คือไม่ได้แข่งนะเอ้ยไม่ได้ไปใช้งานจริงนะฮะดู
ใช่วางเครื่อง
นี่ครับดู
ผมแรก
ดูท่อดิใช้งานนั่น
นี่
ไม่คือคน
น่ะ
อู่สวนมะพร้าววะ
นี่
นะ แต่เป็นรถแปลง
โอ้
นี่
กำนันเฉลิม โอ้พาลูกพาเต่าเข้ามาหลาย
นี่รถแปลงนะแปลง
อู่สวนมะพร้าวนะครับอย่า แน่นอนจัด
ไหนอะที่จอดรถ
ไม่มีที่จอดแล้ว
เนี่ยจอดได้เนี่ยถอยเสียบไว้ช่องนี้เนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้มันเป็นไอ้นั่น
เป็นเต็นท์เขาจองแล้วอะ
จอดไม่ได้เต็นท์อ่ะ
เนี่ยแม็กกูจะบอกฟังเนี่ยตรงเนี้ยเสียบข้างเต็นท์เนี่ย
ครับผม
นี่ไงข้าง
โเดี๋ยวกูม้วนดีก่อนแต่ถอยเสียบข้าง
เดี๋ยว
ๆเราไปดู
อย่าเพิ่งไปดิรถมันในนั่นอยู่
เดินหน้าเสือกไปทางนู้นดิแล้วถอย
เราลองไปดูกัน
ได้
นี่ก็ลงรถมาเสร็จเรียบร้อยครับผมอู้ ดู รถเยอะมาก โอ้เข้าร่มก่อนครับร้อนมาก เสียมาเข้าร่มก่อน อันนี้มาดูแบบว่าเอาไปแต่งที่บ้านใช่ไหม อันนี้เขาคือ เขาแข่งกันตรงไหนอันนั้นทำไมเขาไปนั่งอัศจรรย์ตรงนั้นวะ อ๋อเขาแข่งกันตรงนู้นนะ
ใช่เราต้องไปยืนตรงนู้นดิ
โอ้โหแดดเปรี้ยงเลยครับผม
ไม่ใส่
ดู สมัคร รองเท้าเหลือง คู่นี้นี่งานไหนงานนั้นเลยนะนี่ คู่นี้งานไหนงานนั้นใช่ไหม เนี่ยคู่เหลืองนะ เอาละ อู้ เดี๋ยวเราไปนู่นครับไปดู ฝั่งนู้นกัน เนี่ย ไม่คันนี้ไม่ได้ใช้งานใช่ไหม มันเอาอะไรมาใส่ตรงเนี้ย ไม่แข่งเลยพวกนี้ โอ้ ดูอ่ะ อันนี้มัน
ห่วงไม่ให้มัน
อันนี้ไม่ได้ใช้งานนะดูหน้าวัวไม่ได้ใช้งานเลยนี่เอาเหล็กถ่วงด้วยนะ
ผมมาวางไว้
วัวยังเท่อะ
มันตีดินแล้วผมกิน ยิงทรายเขารู้หมดแล้ว
เอาทรายยิงทะลุหมดนะครับ อู้สวนมะพร้าวนะครับผมนะตัวนี้ โอ้เลกูเลต อย่างของแท้เลยเว้ย
ตัวนี้น่าจะเป็นของสุดและของสี่
อิสุนะครับอู้ สุดยอด นี่ถังน้ำมันน่าจะไม่ถึง200มั้งนี่100 ลิตร แบต2ลูก เอา อู้ดู รถขนเหล็กก็มาว่ะ ขนเศษเหล็ก มาดู เดก้าครับผม เดก้า320แท้ป่ะนี่270
ย้ำมาเสร็จเรียบร้อย
ข้างละ 4,000 โอ้โหอันนี้เป็นย้ำแบบ
มีแล้วขย้ำเสร็จ
น็อตหมุดนะครับ
ตู้ครับ
เป็นน็อตหมุด
พอดี
นี่โอ้สุดยอด
ผมมี ศูนย์ รถแท้
ถูกใจวัยรุ่น วัยรุ่นนครปฐมนะฮะเขาบอกว่าวิ่งขวดเบียร์นะคันนี้นะ เจอกันได้นะครับผมวัยรุ่น วิ่งขวดเบียร์เฮ้ยมี ลำโพงด้วย ลำโพงละ18 นิ้วหรือเปล่าเนี่ย8นะ วัยรุ่นโอ้ สุดยอด คนเยอะครับ เนี่ย ดูคันนู้นก่อนนู่น ส่วนมากจะเป็นเดก้า แต่กูนี่สูเยอะมากครับที่เอามานะฮะ ทีนี้ อ๋อเหรอ เป็นกระบะไม้แท้ไหมไม้ปลอมไม่เนียม ลายไม้ปลอมเหรอ สุดยอดครับ ยืนตรงนี้ เดี๋ยวต้องไปดูครับ ไปดูในงานอันนี้อยู่ข้างนอกๆอยู่นะ ยังไม่ได้เข้าไปข้างใน นู่นตรงที่เขาแข่ง
คันนั้นของใหม่เลยหรือเปล่า
โอ้ สุดยอดครับสุดยอด อู้ ดูสีเขียวสีเขียวกัน โอ้ นี่
เฮ้ยลม
อู้ ดูครับเด็กกาคันนี้สีน้ำเงิน ทอมากระเตี๋ยวนะครับพร้อมขายครับผม โอเคครับ สุดยอดจริงๆไปแล้วได้แล้วมั้ย
ระเบิด
สวยสวยสวยครับ นาจิกาโอ้ไฟตัวนี้คู่เท่าไหร่นะ40,000เหรอ
ไม่ใช่อันนี้
กี่หมื่นนะ
PCY
ของ PCY ตายแล้วไม่ใช่ของแท้ สุดยอดครับ อันนี้ก็เจอลายไม้นะตัวนี้นะ ยอดครับ ลายไม้ สวยมาก นี่ท่อมากระเตี๋ยวด้วยเป็นไงล่ะ เนี่ยเฮียมาร์คแกจะแต่งมอไซค์อย่างเดียวต้องแต่งแบบนี้นะรถที่บ้านน่ะ สวยเลย
เออนี่ไงเนี่ยรถสไลด์เอ็มตีระเบิดอ่ะไปทำอ่ะ
เหรอ รถสไลด์
ใช่
MT ระเบิดเหรอ
อันนี้คือ FC MG ระเบิด
อ๋ออันนี้ FC MT ระเบิดเหรอ
รถเจ้าของ ไง เนี่ยรถเจ้าของเนี่ย
เราเจ้าของเหรอ
เออนั่นน่ะ
โอ้โห
สีขาวเหรอ
เนี่ยสีขาวอยู่ในเต็นท์เนี่ย
โอ้โห นี่รถ MT ระเบิดนะครับผมสุดยอดเลยโอ้
ใช่จำได้ไปถอดกระบะออกแล้วไงเราไปทำรถสไลด์อ่ะ
นี่เหรอ
เนี่ยคันนี้ใช่
สายเบิร์น มาแล้ว ตัวแรงเลยตอนนี้ อันนี้เครื่องอะไรไม่รู้ <laughs> นะครับน่าจะเป็นรุ่นโบราณนะครับผม มาจากสมุทรปราการหรือเปล่า
เดี๋ยวในรุ่นของ6ล้อเล็กนะครับ6ล้อเล็กนะครับ
เฮ้ย 6 ล้อ
6สูบนะครับ
ใกล้จะมาแล้ว
ขึ้นมาสมัครได้เลยนะครับ คนที่จะวิ่งในรุ่นของ6ล้อนะครับ
6 ล้อไม่ไป
6สูบนะครับ
เนี่ยสองคันนี้ต้องไปแล้วเนี่ย
ขึ้นมาสมัครได้เลยนะครับ
นี่ฮะรถใหม่ๆ อันนี้รถคือ
6ล้อนะครับ6สูบนะครับ
รถใหม่ๆ
ขึ้นไปเลยนะครับขึ้นมาสมัครด้านบนได้เลยนะครับ
อันนี้รถเก่ามาแต่ง แบบใหม่โอ้โหสวยมาก
ขึ้นมาสมัครด้านบนได้เลยนะครับ
สวยแบบไม่มีที่ตินะ
6 ล้อนะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยวิ่งได้เลยนะครับ
งานนี้เขาทำเพื่อรถบรรทุกโดยเฉพาะเลยนะชอบความแรงแล้วก็ชอบความสวยนะครับผมนะ
คนไปก่อนนะครับ 6 ล้อนะครับ 6ล้อนะครับ6สูบนะครับรหัส 5นะครับ
ประกาศดังมาก
ขึ้นมาสมัครได้เลยนะครับ
ดูครับ มาดู360โอ้ สี่ โอ้ หมอกก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงเจ็ด ยอดครับ ว่า แค่เอามอไซค์มาเหนื่อยเลย หัวจะปวด โอ้ ดูทีมงานรถบรรทุก
6ล้อ 6สูบนะครับ4สูบแบกก็ได้ผมไม่ว่านะครับ6สูบครับแต่ต้องชื่อว่า6สูบนะครับ4สูบจะแบกก็ได้ผมไม่ว่านะครับ
เยอะมาก
ผมให้มาสมัคร15 นาทีนะครับผมเริ่มคนไปเลยนะครับ
สีแดงตัวนี้ ห้างหุ้นส่วนจำกัด
ผมเริ่มคนไปเลยนะครับ
สุรชาติขนส่งนะ
6ล้อ6สูบครับ4 สูบจะแบกก็ได้นะครับด่วนเลย
มันน่าจะมีรถแรงๆเลย ไม่รู้ว่าพระเอกของงานคือรุ่นอะไรนะครับผมต้องไปดู นะครับ นะดูเสี่ยมาร์ค
คือไลฟ์สดนะคะไลฟ์
ดูอะไรสดเป็นไงล่ะ
ที่ไลฟ์สด
หัวจะปวดอีกแล้ว มากับเสี่ยมาร์คนะผม แล้วก็ เถ้าแก่ก็มาด้วยนะครับผม
6 ล้อ6สูบนะครับผมวิ่ง400
วันนี้ โอ้
เมตรนะครับผมวิ่ง400 เมตรนะครับ
สุดยอดครับ ดู
6ล้อ6สูบ4สูบแบกได้วิ่ง400 เมตรนะครับขึ้นมาสมัคร
รถเยอะมากเลยดู
15 นาทีนะครับเปิดรับสมัคร
แต่ฝนก็จะตกนะช่วงนี้
แล้วก็ได้คนไฟรันแรก
ไปครับผมไปดู
ทุกคันจะวิ่ง AB
เดก้าฝั่งนู้นแล้วกันไป ตัวนี้นะฮะเป็นซีรีส์700นะฮะ โอ้โหอันนี้คือก็ไม่ได้แต่งอะไรมากมายแต่ว่ามาจากญี่ปุ่นน่าจะแท้ๆเลยแหละ น่าจะใช่นะครับ ยอด โอ้ เหม็นฮอดคลัตช์ เหม็นฮอดน้ำมันพี่น้อง เบิ่งเอาโลด สุดยอดอีหลี อ่ะ นะครับ เดี๋ยวก็ฝากติดตามแม็คคันเร่งจมนะครับผม ดูคลิปต่อไปนะครับผม เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูอีกนะครับผม ว่าก็มากับเสี่ยมาร์คเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มากับแนนนะครับผม แล้วก็มากับเถ้าแก่ผมอีกคนนึงนะครับผมนะ เอายังไงก็ฝากติดตามแม็คคันเร่งจมครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ